พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายนับแต่นี้ไป91กัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าวิปัสสี ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก จากวันที่พระองค์ ที่ตรัส กับภิกขุทั้งหลายเนี่ยถอยหลังไป91กัป หนึ่งกัปนานไหมนะหนึ่งกัป พระองค์บอกว่าภูเขาหินแท่งทึบเนี่ย นะ ยาวโยชน์กว้างโยชน์สูงโยชน์เนี่ย นะ บุรุษเอาผ้าจากเมืองกาสีมาเนี่ยลูบภูเขาเนี่ย นะ100 ปีลูบไปทีหนึ่ง อีก100 ปีก็ลูบไปอีกทีหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปทุก100 ปีเนี่ยจนกระทั่งภูเขาหินเนี่ย แท่งทึบเนี่ยราบเรียบ พระองค์ตรัสต่อว่าภิกขุทั้งหลาย นับแต่นี้ไป31กัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าสิกขีได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก นะ พระนามว่าสิกขี สอเสือสระอิขอไข่สระอีสิกขีนะ ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลกนะ จากที่พระองค์ตรัสไปเนี่ยถอยหลังไป31กัป ตรัสต่อว่าภิกขุทั้งหลายในกัปที่31นั่นเอง พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าเวสสภู ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ในกัป ที่31เนี่ย ในกัปเดียวกันเนี่ยนอกจากพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขีแล้วเนี่ยยังมี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าเวสสภูบังเกิดขึ้นอีกเหมือนกัน ดังนั้นในกัปเนี่ย เกิดสองพระองค์ นะ จากนั้นพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายในภัททกัปนี้ ภัททกัปเนี่ยแปลว่ากัปที่เจริญนะ กัปที่เจริญนะการเจริญขึ้น นะ ในภัททกัปนี้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่ากกุสันทะได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ถอยหลังไป91กัปถอยหลังไป31กัป นะถอยหลังไป91เกิด1พระองค์ถอยหลังไป31เกิด2พระองค์ นะในกัปปัจจุบัน นะ พระผู้มีพระภาคพระนามว่ากกุสันทะ ภิกขุทั้งหลายในภัททกัปนี้แหละพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะ ได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ภิกขุทั้งหลายในภัททกัปนี้แหละพระผู้มีพระภาคพระนามว่า กัสสปะได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ภิกขุทั้งหลายพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่า วิปัสสีมีประมาณอายุขัย 80,000 ปี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขีมีประมาณอายุขัย 70,000 ปี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าเวสสภูมีประมาณอายุขัย 60,000 ปี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากกุสันทะมีประมาณอายุขัย 40,000 ปี และพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะมีอายุขัยประมาณ 30,000 ปี และพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะมีอายุขัย 20,000 ปี นี่พระองค์ก็ ตรัสบอกถึงพระพุทธเจ้า ในแต่ละพระองค์ที่ ในอดีตที่เคยเกิดมาแล้วนะ ในช่วง 91 กัปที่ผ่านมา ภิกขุทั้งหลายพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าวิปัสสี มีขันธะและติสสะเป็นอัครสาวกคู่เลิศ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขี มีอัครสาวก ชื่ออภิภูและสัมภวะเป็นอัครสาวกคู่เลิศ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าเวสสภู มีโสนะและอุตระเป็นอัครสาวกผู้เลิศ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากกุสันทะ มีวิทูระและสัญชีวะเป็นอัครสาวกคู่เลิศ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะ มี พโยสะและอุตระเป็นอัครสาวกคู่เลิศ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะมีติสสะและภารทวาชะเป็นอัครสาวกคู่เลิศ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ อุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าวิปัสสีมีชื่อว่า อโศกะ ภิกขุผู้เป็นอุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขี มีชื่อว่า เขมังกระ ภิกขุผู้อุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าเวสสภูมีชื่อว่า อุปสันตะ ภิกขุผู้เป็นอุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่า กกุสันทะ มีชื่อว่า วุฒิชะ ภิกขุผู้เป็นอุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะมีชื่อว่า โสติชะ ภิกขุผู้อุปถากอันเลิศของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะ มีชื่อว่าสัมภมิตตะ ภิกขุทั้งหลายพระราชา นามว่าพันธุมาเป็นบิดา พระเทวีนามว่า พันธุมดีเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าวิปัสสี นครชื่อว่าพันธุมดีได้เป็นราชธานีของพระเจ้าพันธุมา พระราชานามว่า อรุณะเป็นบิดา พระเทวีนามว่าปภาวดีเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าสิกขี นครชื่อ อรุณวดีได้เป็นราชธานีของพระเจ้าอรุณะ พระราชาพระนามว่าสุปตีตะเป็นบิดา พระเทวีนามว่า ยสวดี เป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าเวสสภู นครชื่ออโนมะได้เป็น ราชธานีของพระเจ้าสุปตีตะนะ พราหมณ์ชื่อว่าอัคคิทัตตะเป็นบิดา พราหมณีชื่อว่าวิสาขาเป็นมารดาผู้ให้กำเนิด ของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัปปุสันทะ สมัยนั้นมีพระราชา นามว่าเขมะนครชื่อว่าเขมวดีได้เป็นราชธานีของพระเจ้าเขมะ พระพุทธเจ้าอีกรูปหนึ่งนะถัดมา พราหมณ์ชื่อว่ายัญยทัตตะเป็นบิดา พราหมณีชื่อว่าอุตราเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะ สมัยนั้นมีพระราชานามว่าโสภะนครชื่อโสภาวดี ได้เป็นราชธานีของพระเจ้าโสภะ พราหมณ์ชื่อว่า พรหมทัตตะเป็นบิดาพราหมณีชื่อว่าธนวดีเป็นมารดาผู้ให้กำเนิด ของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่ากัสสปะ นครชื่อว่าพาราณสีได้เป็นราชธานีของพระเจ้า กิงกี อันนี้ก็พระองค์ก็ไล่ ลำดับนะต่อยไป91กัปว่ามีพระเจ้ากี่พระองค์นะ อัครสาวกซ้ายขวาอุปถากเป็นใคร พระราชบิดา พระราชมารดา เป็นใคร นะ นี่จนกระทั่งถึงตัวพระองค์พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายในภัททกัปนี้ ในบัดนี้เราผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะได้บังเกิดขึ้นแล้วในโลกภิกขุทั้งหลายในบัดนี้เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะเป็นกษัตริย์โดยชาติบังเกิดแล้วในขัตติยสกุล เราจะเห็นว่า มีพระพุทธเจ้าบางพระองค์เนี่ย เกิดในตระกูลของพราหมณ์นะ จะมีกี่พระองค์3พระองค์นะ มีพระพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ นี้พระบิดากับพระ มารดาเนี่ยเป็นพราหมณ์ นะทั้งคู่ ส่วนพระศาสดาของเราในภัททกัปนี้นะ พระราชบิดาพระราชมารดาเนี่ยเป็นกษัตริย์ นะ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายในบัดนี้เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะโดยโคตรเป็นโคตมะโคตร นะพระองค์บอกโคตรของพระองค์คือตระกูลหรือสกุล นะสังเกตว่าพระองค์ยังไม่ได้บอกชื่อ นะ ภิกขุทั้งหลายในบัดนี้ประมาณอายุไข ของเราสั้นมาก ผู้ที่เป็นอยู่ได้นานก็เพียง100 ปีเป็นอย่างยิ่งที่เกิน100 ปีขึ้นไปมีน้อยนัก นะ ภิกขุทั้งหลาย ในบัดนี้เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ตรัสรู้ณควงแห่งไม้ อัสสัตถะ อันนี้คือชื่อต้นไม้ที่พระองค์เนี่ย นั่งตรัสรู้ นะ ภิกขุทั้งหลายในบัดนี้สาวกสองรูป มีนามว่า สารีบุตรและโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกผู้เลิศของเรา ภิกขุทั้งหลายในบัดนี้สาวกสันนิบาตของเรามีเพียงครั้งเดียวและมีภิกขุถึง 1,250 รูป สังฆสันนิบาต แห่งสาวกของเราในครั้งนี้ผู้เข้าประชุม ล้วนแต่เป็น อรหันต์ขีณาสพ ทั้งสิ้น ภิกขุทั้งหลายในบัดนี้ภิกขุ ผู้เป็นอุปถากใกล้ชิดของเราคืออานนท์จัดเป็นอุปถากอันเลิศ ภิกขุทั้งหลายในบัดนี้พระราชานามว่าสุทโธทนะเป็นบิดาของเรา พระเทวีนามว่ามายา เป็นมารดาผู้ให้กำเนิด นครชื่อกบิลพัสเป็นราชธานี นะ นี่ก็คือ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระองค์แล้วก็ก่อนแต่ที่พระองค์จะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลกเนี่ยมี อะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ก็จะทำให้เราเห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้มีพระองค์เดียวมีมาหลายพระองค์นะตั้งแต่ใน อดีต นะที่ผ่านมา แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีไหม พระองค์ได้ตรัสไว้ ในอีกพระสูตรหนึ่ง คือพระองค์บอกว่าเมื่อมนุษย์เนี่ยอายุเจริญขึ้นถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่งหลังจากที่ในยุคของพระองค์เนี่ย มนุษย์จะอายุลดลงจนเหลือ10 ปีแล้วก็หลังจากเจริญขึ้นถึง 80,000 ปีพระผู้มีพระภาค พระนามว่า เมตเตยะ จะมาตรัสรู้ นะ